สวัสดีกันด้วยนะครับ กับช่องนายช่างนะครับ กับช่องนายช่างนะครับ กับสโลแกนครับผมสโลแกน
เออไม่เอา
พูดดิ เอา
ความรู้ไม่สู้ประสบการณ์นะ
ความรู้ไม่สู้ประสบการณ์นะกับสโลแกนของสุดหล่อนะสุดหล่อสุดหล่อนะสุดหล่อ เดี๋ยวเรามาถอดแกนซักนะครับน้องมานี่น้อง เร่งมาจับ มารื้อแกนซักกันนะครับตัวนี้เป็นแกนซักของ เอ่อตระกูล Panasonic นะครับ Panasonic นะครับเดี๋ยวดูด้านในนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แกนซัก Panasonic นะครับ ทำนี้นะครับ ของที่เสียนะครับ เป็นแกนซักนะครับ เดี๋ยวรื้อรื้อของใหม่ให้ดูก่อนครับ ของใหม่นะครับ ของใหม่จริงแกนซักซ่อมได้ครับ ให้ร้านกึ่งซ่อมครับ โอ้โหครับแน่นมาก อืมครับผม เลยแกนซักดูกันครับแกนซักเครื่องซักผ้านะครับ ว่าทำไมมันมีแรงดีนะครับ ทำไมแรงมันดีนะครับ มันมีน็อต น็อตนะครับ ป้องกันการถอยนะครับเห็นไหมฮะ ด้านในนี้นะฮะ แล้วก็มีสปริงนะครับมีสปริงตัวนึง ยกออกมานะครับสปริงตัวนี้นะครับ นี้ครับ แล้วก็มีน็อตนะครับ แล้วก็มีแหวนอีกตัวด้านในนะครับ มีแหวนอีกตัวด้านในนะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวถอดตัว แล้วก็ แหวนด้านใน นะครับ ไขควง มีซีลยางป้องกันน้ำรั่วนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะจะต่อจะไป ไปติดกับถังนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวซีลตัวนี้นะครับ ซีลตัวนี้ซีลตัวนี้นะครับเวลาเราซื้อ ซื้อแกนซักมานะครับต้องหยอดหยอด หยอดอ่าจระบีเพิ่มนะครับ จระบีต้องใช้ชนิดของมันนะครับ ความหนืดไม่เท่ากันนะครับแต่ละตัวนะครับ เดี๋ยวถอยดูภายในนะครับ ดูภายในนะครับ น็อตทั้งหมด หกตัวนะครับ ตัวนี้พานานะครับพานาซัมซุง นะครับพานาซัมซุง standard นะครับใส่กันได้นะครับ ตอนนี้ standard น่าจะไม่มีในยี่ห้อนี้นะครับ standard ก็รับจ้างผลิตให้กับ แอล จี อยู่นี้ด้วยนะครับ ตระกูล แอล จี ก็ลงกันนะครับรู้สึกว่านะครับมันจะคล้ายๆกันนะครับ อะไรด้านในมันใส่กันได้นะครับ ว่าทำไมมันแรงดีนะครับ ดูนะฮะ ของใหม่ครับแกะของใหม่ ให้ดูก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวบอกจุดเสียครับ ตัวนี้เป็นมูเล่นะครับมูเล่ มูเล่แต่ละตัวแต่แต่ละรุ่นนะครับแต่ละกิโลมันไม่เท่ากันนะครับ มูเล่นะครับ มูเล่ปากกามา นี่ครับมูเล่นะครับ มันจะไม่เท่ากันนะครับแต่ละรุ่นนะครับ แล้วแต่กิโลครับ แต่นี้ได้ โอเค ถ่ายต่อ ถอดนะครับดูนะครับ ด้านในนะครับ มาไว้ก่อนนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ชุดนี้มันจะมีตัวล็อกนะครับ ถอดแล้ว ดันไปด้านหลังได้นะครับแล้วก็มันจะมี บูทน้ำมันนะครับบูทน้ำมันอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าเกิด เราให้ร้านกลึงซ่อมนะครับเขาจะพอกแกนนี้ แล้วก็เราเปลี่ยนบูทน้ำมันครับได้ซ่อมได้นะครับไม่ได้ยาก ตัวนี้เป็นเฟืองนะครับเฟืองทดนะครับ ทำให้มันมีกำลังนะครับเห็นไหมฮะ เป็นเฟืองทดนะครับ ตัวล็อกตัวนี้มันจะไปล็อกกับชุดด้านฐานด้านในนะครับ ล็อกนี้นะครับ เวลาประกอบนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมประกอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดจระบีเพิ่มนะครับจระบี เดี๋ยวค่อยแจ้งสูตรจระบีนะครับ ไปจระบีมา จระบีของแกนซักนะครับมันเป็นจระบี เอ่อเราซื้อจระบี ประมาณนี้ก็ได้ครับของเทรนนะครับแล้วก็เรามาผสมกับ น้ำมันเครื่องอย่างละครึ่งนะครับแล้วก็มาปั่นนะครับให้มันเข้ากันนะครับ ตัวนี้คือทางผม เอาแกนมาแล้วผมต้องเสริมจระบีครับ นะครับมันจะมีความหนืดไม่เหมือนของ ไม่เหมือนทั่วไปนะครับ ถ้าเราจะเสริมจระบีนะครับ เป็นเทคนิคนะครับเทคนิค จระบีนะครับดูนะความหนืดมันจะไม่เหมือนของเดิมเราต้องผสมกับน้ำมันแล้วก็มาปั่น ปั่นนะครับ เดี๋ยว เพิ่มจระบีเข้าไปนะครับเพราะว่าของเดิมมาจระบีอาจจะน้อยนะครับน่าจะแพงครับจระบีก็เลยใส่มาน้อยนะครับผมเลยต้องเพิ่มไปครับ ก่อนจะประกอบนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ แค่นี้นะครับ มันสามารถหล่อหล่อลื่นเฟืองได้นะครับ จับนะครับ ขันหมุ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 นให้ให้เข้าล็อกนะครับแล้วก็หมุนตัวล่างดูนะครับ หมุนตัวเฟืองด้านล่างครับ ถ้าหมุนแล้วด้านบนหมุนก็คือโอเคครับผม นะครับแล้วที่เหลือก็เอามาปาดเข้าชุดนี้นะครับ นี่นะครับ ปาดนะครับ เพิ่มจารบีให้มันนะครับมันจะยืดอายุการใช้งานนะครับ รอยมาร์กนะครับรอยมาร์ก รอยมาร์กนี่นะครับใส่เข้าไปนะครับ ปืดปืดโอเคหมุน โอเคหมุนได้ โอเค นะครับน็อตใส่น็อตนะครับ หกตัวครับหกตัว สำหรับคลิปนี้นะครับจุดสำคัญคือจารบีตัวนี้นะครับจารบีเทรนนะครับเทรนเรียกว่าของอีซูก็ได้นะอีซูของแท้นะครับ กระป๋องนึงประมาณร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วมาผสมกับน้ำมัน น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ อย่างละครึ่งแล้วก็ปั่นให้มันเข้ากันนะครับตัวนี้ อ่านี่ผมจะแจ้งสูตรเพื่อนๆนะครับเวลาทำนะครับ เวลาประกอบถ้าเราอัดจารบีเพิ่มมันจะยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์นะครับ เพราะว่าทางบริษัทมันใส่จารบีมาน้อยครับ มันเลยเจอปัญหา ส่วนนี้ครับทำให้มันเสียไวนะครับ นะครับเดี๋ยวนะฮะ มันจะเสียไวถ้าเกิดสมมติว่า จารบีน้อยนะครับเพราะว่าตัวแกนมันเป็นวุ้นน้ำมันนะครับ พอวุ้นน้ำมันหมดมันไม่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงนะครับ พอไม่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงมันจะสึกหรอง่ายนะครับ นี่เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ในทางผม ให้เพื่อน ช่างหรือว่าคนทั่วไปได้รับรู้ไว้นะครับว่า ช่างเอามาก็ต้องทำประมาณนี้ก่อนนะครับไม่ใช่ ส่งงานเลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับด้านบนนะครับ ป้ายเพิ่มนะครับป้ายเพิ่มช่วย ช่วยให้มันมีการหล่อลื่นนะครับป้ายเพิ่มนะครับ อย่าลืมนะครับ แหวนนะครับแหวนแหวนตัวนี้นะครับ ยัดเข้าไป นะครับ ยัดเข้าไป มูเล่ครับมันจะมีร่องอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับฝั่งนี้ก็เป็นร่องนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นร่องนะครับเรายัดเข้าไป โยกไปโยกมาเดี๋ยวมันเข้าโอเค ครับ ตัวนี้ อย่าทำหายนะครับเพราะว่ามันเป็น น็อตรุ่นที่ว่ามันมีระบบล็อกอยู่นะครับหาซื้อยากครับน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวน็อตน็อตที่ว่ายึด ใบพัดนะครับ หาซื้อยากครับ เป็นน็อตเฉพาะครับ อย่าทำหายตัวมันเล็กนะครับ นี่ผมขออนุญาตใช้ปาก เอ่อ ขออนุญาตใช้เอ่อปัจจัยเลื่อนนะครับจริงๆมันต้องเป็นเบอร์สิบสามรู้รู้สึกว่านะ พอดี หาไม่เจอครับสิบสาม ขามันพอหนักมือนะครับ มันไม่ถอยครับถ้ามันแน่นนะครับ โอเค เอาของเสียครับรอบนี้ของเสีย ของเสียนะครับผมถอดไว้แล้วนะครับ ของเสียก็มีเหมือนกันนี่ น็อตล็อกนะครับ น็อตล็อกถอดออกมานะครับ เดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันเสียตรงไหนนะครับ โอเค นะครับ โยกดูนะเห็นไหมเห็นไหมครับ บูทมันบูทมันหลวมนะครับ มันสาเหตุมาจาก ทางบริษัทเขาอัดจารบีมาน้อยนะครับ มันเลยหลวมนะครับตัวนี้ ตัวด้านนี้ก็เหมือนกันนะฮะหลวมเราต้องเพิ่มจารบีให้มันนะครับ เดี๋ยวแกะด้านในนะครับ แกะด้านใน แกะด้านในนะครับไม่ยากครับไม่ยากไม่ยาก แต่ใส่ต้องลงล็อกลงตามตามที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าใส่ผิดก็ อาจจะยัดไม่เข้านะครับมันจะติดล็อกมันอยู่นะครับ ตัวเฟืองด้านในนะครับสำคัญนะ ตัวนี้ซ่อมได้นะครับพาไปร้านกลึงนะครับ ร้านกลึงนะครับเขาเชื่อมพอกแล้วก็เขา เอ่อเปลี่ยนบูทใหม่นะครับร้านกลึงทำได้ครับ ครับหรือว่าซื้อใหม่ก็ได้ครับแล้วแต่แล้วแต่ แต่บางรุ่นถ้าเกิดมันไม่มีขายเราก็ต้องจ้างร้านกลึงนะครับ เพราะมันมีบางรุ่นที่ว่ามันไม่มีขายบริษัทไม่ผลิตและโดยเฉพาะ Panasonic นะครับ ตอนนี้ฐานผลิตไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะครับ ใครซ่อม Panasonic ต้องทำใจนะครับ ต้องนำเข้านะครับอะไรนะครับต่อไปข้างหน้านะครับ เป็นบางอย่างบางอย่างนะครับ ตระกูลบางอย่างนะครับไม่ได้ทุกสินค้าไม่ได้ทุกชิ้นนะครับที่ว่า เขาไม่ผลิตบ้านเรานะครับเดี๋ยวนะฮะ อันนี้ของพานา นี่ครับ แล้วก็มันจะมีตัวในอีกชุดหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ มันเลอะครับเลอะมือ นี่ครับ เข้าไปอยู่เต็มเลยนะครับน้ำเข้านะครับเข้ามาตรงฝั่งนี้นะครับเพราะว่าชุดนี้ หลวมครับ แกนหลวมแล้วก็น้ำจะลงน้ำลงนะครับน้ำลง พอน้ำลงก็คือเสียเลยครับ แล้วก็บางรุ่นนะครับเหมือนรุ่นนี้นะครับ มันจะมีชิ้นนี้อีกชิ้นนึงนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ แต่มันใส่กันได้ครับ ตัวนี้เฟืองรูดด้วยนะครับคิดว่าเฟืองเฟืองตัวนี้มันจะเข้ากับ ไปหาตัวนี้นะครับ แล้วก็เฟืองรูดนะครับ น่าจะรูดนะครับ น่าจะเฟืองรูดด้วยพอดีไม่ได้ ไม่ได้เทสด้วยผมเห็นมี ร่องรอย คราบน้ำ มาจากด้านบนนะครับก็เลยตีราคาไปเลยนะครับว่าแกนซักเสียนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่า เอ่อ ซักไม่ได้นะครับเห็นมีน้ำออกนะครับ